ขอเชิญร่วมเอาบุญใหญ่ งานพิธีผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต อุโบสถสำริดผล เมตตาอุปถัมภ์โดยพระราชพัฒนากร หลวงพ่อเจ้าคุณสมชาย ฉันทสโร วัดปริวาสราชสงคราม กรุงเทพมหานคร ณ วัดกระทุ่มทอง ตำบลทรัพย์สมบูรณ์ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ กำหนดการเปิดงานในวันที่ 27 ธันวาคม 2567 เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 4 มกราคม 2568 พร้อมมหรสพฉลองชมฟรีตลอดงาน รายละเอียดมหรสพฉลองในงานพิธีผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิตดังนี้ วันที่ 25 ธันวาคม 2567 ประกอบพิธีสวดถอนโบสถ์ถอนเสมา วันที่ 26 ธันวาคม 2567 ประกอบพิธีบวงสรวง พุทธาภิเษกโดยพราหมณ์ผู้ชำนาญอาจารย์ทวีศรีสามยอด วันที่ 27 ธันวาคม 2567 ประกอบพิธีเปิดงานมีมหรสพสมโภชทุกค่ำคืน ดังนี้ แจ้งรายละเอียดมหรสพฉลองในงานฝังลูกนิมิตให้ทราบดังนี้ 1. 27 ธันวา 67 ลิเกคณะไพศาลเพียรศิลป์ 2. 28 ธันวา 67 วาสนาโคราชเต็มวง 3. 29 ธันวา 67 ลำเพลินวงศกรเต็มวง 4. วันที่ 30 ธันวา 67 ลิเกอดิเทพฟ้ารุ่งยอดรัก 5. 31 ธันวา 67 หมอลำอีสานออนซอนศิลป์เต็มวง 6. 1 มกรา 68 ไผ่พงศธรเต็มวง 7. 2 มกรา 68 ลิเกวรต้อ2เต็มวง 8. 3 มกรา 68 ลิเกวรต้อ2เต็มวง วันที่ 3 มกราคม 2568 ประกอบพิธีโกนผมนาคผู้ที่สมัครบวชฉลองอุโบสถ และประกอบพิธีทำขวัญนาคโดยทีมงานหมอทำขวัญ หมอนโมเพชรสุพรรณ วันที่ 4 มกราคม 2568 ประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิต และร่วมพิธีอุปสมบทนาคหมู่ และร่วมบุญฉลองพระใหม่เป็นเสร็จพิธี สามารถร่วมทำบุญปิดทองได้ที่หมายเลขบัญชีออมสิน 0204 41723192 ชื่อบัญชีวัดกระทุ่มทอง ท่านที่ประสงค์จะจองเปิดร้านค้างานปิดทองฝังลูกนิมิตตามกำหนดการนี้ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่คุณไก่โทร 094 985 0161
กระทุ่มทองแห่งนี้ ไม่มีวัน